ปลาร้าขวดเท่าใดปู่เลยถามเนาะ ถามการย่าว่า ปลาร้าขวดเท่าใดก็เลยว่าขวดละสามสิบห้าว่าซั่นการย่าว่าขวดละสามสิบห้า บัดที่นี่ปู่เลยว่าเอาจังสี่พอสิเหมา เหมาลอยขวด แต่ว่าพอสิให้แม่ครู่เอาสิบหกบาท ขวดละสิบหก เอามาแก่คนเนี่ยเอามาแล้วค่ะ ปู่อันนี้คือคำสั่งของปู่ ปู่ก็เลยว่าแม่ครู่ว่ามันก็ลุกขึ้นเนาะตัวปู่บ่ลุกเฮ็ดได้ก็บ่ลุกปู่บ่ให้ลุกขึ้นคันปู่บ่ซอยลูกหลานก็ สิบ่มีกินเอาปลาร้าไปคนละขวดว่าซั่นผู้ใดมามื้อนี้แม่ครู่แก่นะคะ ให้ว่าเอาเอาลงมาแล้วตามปู่เว้า ขวดละสิบหกบาทแต่ว่าปู่ตามเหมาให้ว่าบ่ได้ซื้อจักบาทให้เฮา คือเหมาแจก เหมาแจกลูกหลานคนละขวด
ขวดละสิบหกบาท
ในราคาสิบหกบาท
สาธุสาธุครับผม
ปกติก็สามหานะคะ